มีบริษัททำรองเท้าแล้วก็ขายรองเท้าสองแห่ง เขาก็ส่งเซลแมนไปสำรวจตลาดที่เกาะแห่งหนึ่ง เซลแมนจากทั้งสองบริษัทไปบริษัทละคน พอไปถึงแล้วทั้งสองคนนั้นก็พบว่า บนเกาะแห่งนั้นนั้นยังอยู่กันแบบเดิมๆใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆไม่มีใครใส่รองเท้าเลย เซลแมนของบริษัทแรกรีบโทรศัพท์กลับไปบอกทางบริษัททันทีเลย เจ้านายครับ ไม่ต้องมาแล้วครับเสียเวลาเลย บนเกาะนี้ไม่มีใครใส่รองเท้าเลยสักคนเดียวเลยครับ แต่เซลแมนของอีกบริษัทหนึ่งรีบโทรกลับไปยังบริษัทเหมือนกัน ละล่ำละลักบอกเจ้านายบอกว่าเจ้านายครับ สุดยอดเลย นี่คือโอกาสของเราแล้วครับ คนบนเกาะไม่มีใครใส่รองเท้าเลย เกาะเดียวกันเลยครับ สองคนเห็นเหมือนกันก็คือเห็นคนบนเกาะไม่ใส่รองเท้า คนแรก มองว่ามันเป็นปัญหาจะไปขายยังไงก็เขาไม่ใส่รองเท้ากัน แต่อีกคนหนึ่งครับมองว่านี่แหละคือโอกาส เพราะถ้าสามารถสอน หรือทำยังไงก็ได้ให้คนบนเกาะนี้ใส่รองเท้าแล้วพอเขานิยมใส่รองเท้า บริษัทนี้ก็จะมีโอกาสขายมากมายเลยบนเกาะแห่งนี้เป็นเจ้าตลาดเจ้าเกาะเลยก็ว่าได้ เรื่องนี้ก็จะคล้ายๆกับอีกเรื่องหนึ่ง คนสองคนครับ เดินไปกลางทะเลทราย แล้วพบกระติกน้ำถูกทิ้งอยู่ใบหนึ่ง ในขณะที่อดน้ำจะแย่อยู่แล้วเนี่ยนะครับ คนหนึ่งเปิดกระติกดูแล้วสั่นหัวบอกว่า มีน้ำแค่ครึ่งกระติกเอง เราคงต้องตายอยู่ในทะเลทรายนี้แน่ๆไม่รอดแล้ว แต่อีกคนหนึ่งเปิดกระติกดูแล้วดีดนิ้วเปาะเลยบอกสุดยอด มีน้ำตั้งครึ่งกระติก น้ำครึ่งกระติกนี้เราสามารถจะเดินฝ่าทะเลทรายไปได้อีกเป็นวันเลย ถ้าใช้มันดีๆ เราน่าจะรอดตายได้ ทั้งสองคนเห็นกระติกใบเดียวกัน คนหนึ่งมองว่ามีน้ำแค่ครึ่งกระติก แต่อีกคนหนึ่งมองว่ามีน้ำตั้งครึ่งกระติก เห็นเหมือนกันแต่มุมมองต่างกันครับ ท่านผู้ชมครับโอกาสนั้นมีอยู่รอบๆตัวเราอยู่ที่เราจะมองมันยังไง ถ้าเรามีทัศนคติที่เป็นลบมองว่านั่นคือปัญหา เราก็จะไม่ได้อะไรจากเรื่องนั้นเลย แต่ถ้าเรามองด้วยทัศนคติที่เป็นบวก นั่นก็คือเห็นโอกาส คนที่เห็นทุกอย่างเป็นโอกาสย่อมจะดีกว่าคนที่เห็นทุกอย่างเป็นปัญหาครับ